สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับสำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการอัปเดตข่าวสารจาก ONE Championship อีกเช่นเคยนะครับ เรียกได้ว่าครับวันนี้ข่าวใหญ่สุดๆ จากบิ๊กบอสชาตรีเลยครับ เรียกได้ว่าครับหลังจากที่จบ ONE Fight Night สิบเก้า ลงไปครับบอสชาตรีได้ออกมาเองเลยนะครับ ได้โชว์ choice ในการเลือกไฟต์ต่อไปของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ว่าจะให้เจอใครบ้าง ซึ่ง ห้า รายชื่อนั้นก็เราทราบทุกคนกันไปแล้วครับ และหนึ่งใน choice รายชื่อที่อยู่ในนั้น นั่นก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าอีกคนหนึ่งครับ และซึ่งวันนี้ครับทางด้านบิ๊กบอสชาตรีก็ได้ให้บทสัมภาษณ์ไว้กับทางด้านผู้สื่อข่าวครับ เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์สุดๆครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ เรียกได้ว่าว้าวเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อข่าวพร้อมๆกันเลยครับ ทางด้านบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงเผยกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศว่าสำหรับคู่มวยแฟนๆเรียกร้องมาอย่างยิ่ง นั่นก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ซึ่งตนเองต้องการจะนำมวยคู่นี้ไปจัดที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งทางด้านบิ๊กบอสชาตรีครับได้ให้บทสัมภาษณ์ไว้ว่ากระผมต้องการที่จะยกระดับการแข่งขันของเราครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ Best of the Best คู่นี้คือสุดยอด คู่มวยแฟนๆ อเมริกันต้องตะลึงอย่างแน่นอนครับ กับผลงานอันยอดเยี่ยมของทั้งคู่ที่จะเจอกัน ซึ่งจะทำให้แฟนๆ อเมริกันต้องตะลึงอย่างแน่นอน ซึ่งสำหรับโปรแกรมของ ONE Championship ครับ ที่จะมีโปรแกรมไปบุกที่สหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งจะตรงกับวันที่ หก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ครับ ณ ที่บอลอารีนาเดนเวอร์ ซึ่งแฟนๆ มวยครับ รอลุ้นความคืบหน้ากันได้เลยครับสำหรับคู่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับ ก็ถือว่าเรียกได้ว่าครับ ว้าวสุดๆเลยครับสำหรับคู่นี้ครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า The Best of the Best มวยไทยครับกับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ The Best of the Best The General จากดินแดนอังกฤษครับ ซึ่งคำพูดครับได้ออกมาจากปากบิ๊กบอสชาตรีขนาดนี้ครับ คงจะไม่แคล้วไม่คลาดแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เองครับ น่าจะได้เจอกันอย่างแน่นอนครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าคู่นี้จะเจอกันจริง ๆ นั้น เรื่องของน้ำหนักคงจะเป็นประเด็นหลักอย่างแน่นอนครับ แต่ซึ่งทางซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ เคยบอกหลังจากที่เจอกับทางด้านรถถัง แล้วก็สามารถชนะรถถังจิตเมืองนนท์ได้ในไฟต์นั้น ซึ่งทางด้านของซุปเปอร์เล็กเองครับก็ไม่สามารถทำน้ำหนักได้ในวันนั้นครับ และทางด้านซุปเปอร์เล็กก็ให้สัมภาษณ์ว่า อยากจะเจอบทท้าทายใหม่ๆ นั่นก็คืออยากเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่อยู่ในรุ่นแบนตัมเวทถัดออกมาจากรุ่นฟลายเวทหนึ่งรุ่นครับ ซึ่งแอดมินครับก็จะสรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ทางด้านซุปเปอร์เล็กเองน่าจะได้ปีนน้ำหนักขึ้นไปเจอกับทางด้านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้อย่างแน่นอนครับ และทางโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ยากนะครับที่เขาจะยอมลดน้ำหนักลงมาในรุ่นฟลายเวทอีกเช่นเคยครับ ก็เหมือนที่เขาได้บอกไปครับกับบทสัมภาษณ์ก่อนที่จะเจอกับฟิลิเป้โลโบครับ ซึ่งตัวของเขาเองครับก็อยากเจอบทท้าทายใหม่ๆครับ นอกจากรถถังแล้วก็ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ แต่ซึ่งถ้าเกิดว่าได้เจอกับตะวันฉายจริงๆนั้นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้บอกว่าประมาณว่าจะให้ทางด้านตะวันฉายนั้นลดน้ำหนักมาหาตนเองครับ หรือไม่ก็รอตกลงเคลียร์กันอีกรอบหนึ่งครับสำหรับถ้าจะเกิดว่าชกกันจริงๆครับ ก็ถือว่าต้องรอลุ้นกันอีกต่อไปครับ ว่าคู่นี้จะเกิดขึ้นจริงๆไหม แต่ถ้าบอสชาตรีได้เผยขึ้นมาแบบนี้ครับ ได้เจอกันอย่างแน่นอนสำหรับคู่นี้ ใครก็อยากดูแอดมินก็อยากดูแฟนมวยชาวไทยก็อยากดูครับ ซึ่งบิ๊กบอสชาตรีครับ เผยออกมาแบบนี้แสดงว่าคู่นี้เรตติ้งความต้องการที่จะดูนั้นทั่วโลกจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับ เรียกได้ว่าครับก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์ไปพร้อมๆกันครับสำหรับคู่นี้ถ้าเกิดขึ้นจริงๆ บอกเลยครับว่ามันเพียค่ะ และเรื่องของน้ำหนักแอดมินย้ำอีกรอบหนึ่งเลยครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีรายการขึ้นมาครับ ไม่ต้องห่วงครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจัดให้อย่างแน่นอนครับสำหรับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในประเด็นหน้า สวัสดีครับ